สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เซลฟี่เลย ดูนะคะเพื่อนๆวันนี้ สวยมาก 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 มีความสุขมาก เพื่อนๆดูวิวข้างหลังนะคะ จะมีคอนโดนะคะ นี่ วันนี้ชีวิตเป็นของเรานะวันนี้นะ เพื่อนๆคะ ในโลกนี้ยังอีกมีกว้างใหญ่ไพศาลนะคะ ผู้ผิดขออภัยนะคะเพื่อนๆ ชีวิตเราต้องสู้นะคะ ชีวิตต้องสดใสให้ได้นะคะเพื่อนๆ สู้ๆนะคะทุกคน อะไรไม่ดีปล่อยไปนะคะ ต้องเอาอันสิ่งดีๆมาใส่กับตัวเรานะคะ สิ่งไม่ดีก็ปล่อยไปนะคะ ที่แน่ๆนะคะเพื่อนๆ คิดบวกเอาไว้นะคะ แล้วจะมีเกราะกำบังเป็นแก้วกำบังเกราะกำบังปกป้องคุ้มครองให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ พี่เพนก็ระมัดระวังนะคะ กลัวจะโงยนะคะเจ้าค่ะ เพราะบันไดอยู่ใกล้ๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้น่าจะสั้นๆนะคะ แต่มีความหมายกับเพ็ญศรีมากค่ะ ครั้งแรกที่พี่เพนออกมาปลดปล่อยนะคะ ขอให้ทุกโศกของเพ็ญศรีออกไปให้หมดนะคะ บวกบวกคิดบวกค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ